น้อย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ใส่ เท่าที่จะพอได้เวลาที่
วันนี้บาริสต้าตุ๋มนะครับ
ตลอดเวลา
ก็จะพาทุกคนมา ทำ Moka Pot นะครับ Moka Pot เนี่ยเรามี ทั้ง สองส่วนนะครับที่จริงเรามี เรามีทั้งแบบสีเงินแล้วก็สีดำนะครับและโดยเฉพาะเราก็มีหลายขนาดมีทั้งแบบของบาริติก็มีนะครับซึ่งวันนี้ผมจะทำ Moka Pot ให้ทุกท่านได้ดูว่า วิธีการทำเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับ เราจะใช้ กาแฟที่เรา blend ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะใส่น้ำนะครับเอ้ใส่ตัวส่วนของกาแฟเนี่ยให้แค่พอดี พอดีนะครับให้พอดีกับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เราจะเตรียมใส่กาแฟเนี่ย ในตัวบาสเกตตัวนี้นะครับ พอดีพอดีนะฮะ ซึ่งกาแฟเนี่ยเราจะ blend แบบไหนก็ได้นะครับ เอาว่าพอดีพอดีบาสเกตนะฮะไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะแต่ก็ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยแต้ม เบาๆนะครับแต้มเบาๆ นะครับ โดยปกติถ้าเกิดเราแต้มอย่างนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เตรียมที่จะใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าเราต้องการน้ำเราต้องการน้ำอีกนะครับ เราต้องการน้ำก็ เราก็จะต้องเอานี่เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะมีคนโทรศัพท์มาหาผมเยอะนะฮะแต่ก็เดี๋ยวขออนุญาตยังไม่รับนะครับทีนี้จะใช้น้ำจะใช้น้ำเนี่ย เท่าไหร่ผมก็จะใช้น้ำประมาณที่สองร้อยเจ็ดสิบห้า ผมก็จะไปเติมน้ำน้ำร้อนก่อนนะครับอันนี้ก็มานี่เลยครับ เรามีน้ำร้อนอยู่ นะครับสองเจ็ดห้า ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้นะ จะเผื่อๆไว้นิดนึงนะครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมผมไม่เติมน้ำอุณหภูมิห้องถ้าเติมน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ย ประเด็นก็คือว่ามันจะเสียเวลาต้มนานใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราใช้น้ำร้อนเนี่ย เราใส่น้ำร้อนไปเลยเนี่ยโอเคล่ะ แน่นอน มันก็ลดความ ความ ใช้เวลาตรงนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็จะต้องใช้ กาแฟที่ เราใส่ไว้ในบาสเกตนะครับ ใส่ลงเบาๆแบบนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วย ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ตัวนี้ ต้องบอกทุกท่านเลยนะครับว่าเราใช้เพียงแค่ หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งครั้ง แตะน้ำไว้นะครับ แตะน้ำไว้ ชุบน้ำแล้วก็ ใส่ตรงนี้เพื่อกันไม่ให้ผงกาแฟเนี่ยทะลุ ทะลุขึ้นมาข้างบน ทะลุขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ย น้ำ ที่มันสกัดเนี่ยมันจะดันจากจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับ ผมให้ทุกท่านได้ดูว่า ตรงเนี้ย ไฟเนี่ยเริ่มร้อนแล้วเราจะลืมใส่ถุงมือนะ ใส่ถุงมือเพื่อป้องกันความร้อนนะครับ ตรงเนี้ย เราก็ค่อยๆหมุน นะครับ หมุนให้มันเข้ากัน เพราะเราใช้น้ำร้อนเพื่อประหยัดเวลานั่นเองนะฮะ นะฮะ คำเตือนมันร้อนนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้ มันก็จะเตรียมร้อนเลยใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญคือ อยากจะบอกให้ทุกคนได้เห็นภาพว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นตัวที่กันไม่ให้ น้ำร้อนเนี่ยมันพุ่ง พุ่งแบบ แบบแตกตัวออกมาเยอะเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูก่อนนะ ก็ให้ทุกท่านดูว่าตอนนี้ก็รอเวลานิดหนึ่งน้องชมพู่ก็โฟกัสมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ไปเอาคีบที่จับมาเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่า ตัวนี้ ตอนนี้เรามาดู ตัว แรงดันที่มันจะทำหน้าที่ ให้ น้ำกาแฟเนี่ย มันดันจากหม้อต้ม ทะลุขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาแล้ว โดยปกติถ้าเกิดเราไม่มีไอ้ตัวนี้เนี่ย มันก็จะพุ่งมาแล้วบางทีมันอาจจะกระเด็นมากก็ได้นะครับเราก็ปิดไว้ นะครับก็จะเห็นครีมาเนี่ยออกมา อันนี้เป็นหลักการทำกาแฟแบบสโลบาร์นะครับก็คือแรงดันไม่เยอะ แรงดันก็น้อยหน่อยเห็นไหมฮะตัวนี้เราก็สามารถปิดได้ที่จริงปิดได้นะฮะแต่นี่เราเปิดให้ดูว่า โดยโดยประมาณประมาณนี้พอมาถึงประมาณนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคนก็คือปิดมาประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเพราะเพราะว่า ถือว่าน้ำกาแฟที่ออกมาในขณะนี้กำลังสวยแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวให้ให้แรงดันเขาทำงานต่อไป นะครับให้เขาทำงานต่อไปแล้วก็ เราก็ปิดนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ สวยงาม นะครับ อ่ แค่นี้เอง ก็จะเห็นได้ว่า Moka Pot เนี่ย เราสามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆแต่ถ้ามาทานที่นี่ก็ได้คุยกัน ได้คุยกันแบบแบบเพลิดเพลิน ได้มีโอกาสได้เสวนาเกี่ยวกับ เรื่องของรสชาติกาแฟ ทำไมกาแฟจะต้องมีการ blend ทำไมแบบเข้มอย่างเดียวได้ไหม อ่า ก็แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับ และเราก็มีกาแฟจำหน่ายนะครับมีกาแฟจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นคั่วกลางคั่วเข้มหรือคั่วอ่อน เรามีจำหน่ายให้นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับแบบคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับหรือท่านอยากจะมาลองชิม รสชาติคั่วอ่อนเป็นยังไงคั่วเข้มเป็นยังไงก็ติดตามได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น เส้นทางของ นักชิมกาแฟที่เมื่อวานคุยเรื่องดริปกาแฟ วันนี้มาคุยเรื่อง Moka Pot เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ดูที่ว่าเราจะมีเรื่องอะไรมาคุยให้ฟังแต่ ดังนั้น แน่นอนครับหลายท่านคงจะอยากจะรู้ว่าเอ๊ะรสชาติมันจะเป็นยังไง นะฮะผมก็จะเอามา ลองชิมดูนะครับ เราก็ลองชิมดูเนี่ยเราก็เสิร์ฟง่ายๆนะฮะ จริงๆแล้วเราก็จะเสิร์ฟมากกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมจะชิมโชว์ให้ทุกท่านตัวนี้เราปิดนะ ปิด ผมมี หม้อต้มไฟฟ้าเนี่ยอยู่หลายหม้อนะครับก็เรียกว่า เอาไว้ต้อนรับบริการทุกท่านเวลาที่อยากจะมาชิมแบบ กาแฟแบบ slow bar หรือ Moka Pot ที่ Relax Garden and เฮนทองฟาร์มก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน ถ้าเราสัมผัสกลิ่นกาแฟเนี่ยมันก็จะมีความต่าง กว่ากาแฟดริปนะครับ มันจะมีความรู้สึกชุ่มชื่นแบบทานกาแฟหรือจิบกาแฟเบาๆเนี่ยมันจะทำให้กระปรี้กระเปร่าอาการ ง่วงเหงาหานอนก็รู้สึก อืม อยากไปทำงานอะอะไรประมาณนี้ แก้ง่วงได้นะครับ อืมรสชาติดีมากเลยพี่บ้านครับ อ่าเดี๋ยวจะให้พี่บ้านมาลองชิมสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยว ก็ พอดี อ่าเชิญชวนทุกท่านมาลองชิมด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ